สายตายาว ปัญหาที่คุณอาจพบตัวเองเผชิญเมื่ออายุมากขึ้น และนี่คือวิธีแก้ไขที่น่าตื่นเต้น แต่ทำไมมันกลับกลายเป็นประเด็นที่ขัดแย้งกัน มาพูดถึง VIZZ ยาหยอดตาที่ FDA อนุมัติเพื่อรักษาอาการสายตายาว ซึ่งเป็นปัญหาที่พบได้บ่อยในผู้สูงอายุ โดยเฉพาะหลังอายุ สี่สิบห้า ปีขึ้นไปผู้ที่เผชิญปัญหานี้จะพบว่าการมองวัตถุระยะใกล้เช่นอ่านหนังสือหรือดูหน้าจอมือถือเป็นเรื่องยากและมักต้องพึ่งพาแว่นสายตาอยู่เป็นประจำแต่ VIZZ มาพร้อมทางเลือกใหม่ที่น่าสนใจ ยาตัวนี้ช่วยให้ผู้ใช้สามารถมองเห็นระยะใกล้ได้ชัดเจนขึ้น โดยไม่ต้องใส่แว่นเพียงหยอดตาวันละครั้ง และผลลัพธ์สามารถอยู่ได้นานถึง สิบ ชั่วโมงต่อวัน ซึ่งเป็นการก้าวหน้าที่น่าทึ่งเมื่อเทียบกับยาหยอดตาตัวแรกที่เปิดตัวในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ชื่อวิธีไพโลคาพิน หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ที่มีกลไกการทำงานที่แตกต่างกัน แต่ที่น่าสนใจคือ VIZZ ไม่ไปกระตุ้นกล้ามเนื้อที่ใช้เพ่งในตาเหมือนยาตัวเก่า แต่เลือกออกฤทธิ์เฉพาะกับรูม่านตาเท่านั้น ซึ่งช่วยสร้างเอฟเฟกต์รูเข็ม Pinhole Effect ทำให้โฟกัสระยะใกล้ได้ชัดขึ้นโดยไม่ส่งผลข้างเคียงเช่นหนักคิ้วหรือปัญหากับจอประสาทตา ซึ่งเป็นจุดเด่นที่ทำให้ VIZZ ถูกยกให้เป็นยาระดับท็อปในปัจจุบัน แล้วทำไมมันกลับกลายเป็นประเด็นที่ขัดแย้งกัน บางวงการเห็นว่า VIZZ อาจไม่เหมาะกับทุกคน และยังมีคำถามเกี่ยวกับผลข้างเคียงระยะยาวที่อาจเกิดขึ้นแม้ว่าจะไม่พบเหตุการณ์รุนแรงในช่วงทดลองแต่บางคนก็ยังกังวลว่าการใช้ยาต่อเนื่อง อาจส่งผลต่อสุขภาพตาในระยะยาว ซึ่งเป็นคำถามที่ยังคงเปิดโอกาสให้ผู้เชี่ยวชาญตอบโต้และวิเคราะห์เพิ่มเติม การอนุมัติ VIZZ อ้างอิงจากผลการทดลองทางคลินิกระยะที่ สอง ทั้งหมด สาม โครงการที่มีการควบคุมและปกปิดข้อมูลระหว่างผู้เข้าร่วม และนักวิจัยเพื่อความแม่นยำของผลลัพธ์อาสาสมัครหลายร้อยคนเข้าร่วมทดลอง รวมระยะเวลาการใช้ยามากกว่า สามหมื่น วัน และผลลัพธ์ที่ได้คือผู้เข้าร่วมสามารถมองเห็นระยะใกล้ได้ดีขึ้นออกฤทธิ์รวดเร็วหลังหยอดและอยู่ได้นาน ประมาณ แปดสิบ ชั่วโมงต่อวัน โดยไม่พบเหตุการณ์ไม่พึงประสงค์รุนแรง แล้วคุณเห็นยังไง VIZZ จะเป็นยาที่เปลี่ยนโลกของผู้ที่เผชิญปัญหาสายตายาว หรือไม่หรือมันกลับจะเป็นยาที่มีผลข้างเคียงที่ยังไม่ทราบในระยะยาว มาแชร์ความคิดเห็นของคุณกันในช่องคอมเมนต์ด้านล่าง บริษัทผู้ผลิตระบุว่า VIZZ จะเริ่มวางจำหน่ายในวงกว้างในไตรมาส สี่ ปี สองพันยี่สิบห้า โดยจะเป็นยาหยอดตาตัวแรกและตัวเดียวในกลุ่ม P U P I L S E L E C T I V E C I L I A L Y S P A R I N G Miotics ที่ได้รับการอนุมัติจาก FDA แม้ว่าขณะนี้ยังไม่มีงานวิจัยที่เผยแพร่อย่างเป็นทางการ แต่ในวงการจักษุวิทยาการที่ผลิตภัณฑ์ได้รับการอนุมัติจาก FDA ถือเป็นสัญญาณว่าผ่านการตรวจสอบด้านคุณภาพและความปลอดภัยในระดับสูง